สวัสดีครับ คุณผู้ฟังที่รักครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์บันทึกหน้าสี่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับวันนี้ก็ตรงกับฉบับประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้เขียนโดยผู้ที่ใช้นามปากกาว่า ทอศักดิ์ เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ ไทยโพสต์อิสรภาพแห่งความคิดนะครับยามนี้ต้องเรียกว่าฝุ่นตลบเป็นอย่างยิ่งทีเดียวสำหรับความเคลื่อนไหวทางการเมืองซึ่งปัจจัยหลักๆเนี่ยก็มาจากกฎหมายลูกนั่นแหละครับโดยเฉพาะสูตรการคำนวณถ้าหากว่าท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่จะต้องเอาร้อยมาหารแทนที่เอาห้าร้อยมาหารและมีการปัดเศษกัน งานนี้ก็เลยทำให้มีการวิ่งเข้าหาวิ่งต่อรองกันจ้าละวันแหละครับโดยเฉพาะบรรดาพรรคการเมืองพรรคเล็กพรรคน้อยทั้งหลาย รวมไปถึงบรรดาพรรคเกิดใหม่ด้วยนะครับ โดยเฉพาะพรรคสร้างอนาคตไทยของป๋าดันอย่างสมคิดจาตุศรีพิทักษ์และก็สองกุมารอย่างอุตมะสวนายนและก็สนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์ ซึ่งดูเหมือนว่าดีลควบรวมกับไทยสร้างไทยของคุณหญิงหน่อยสุดารัตน์ เกยุราพันธ์ที่อุตส่าห์คุยกันมาเป็นแรมเดือนเนี่ย น่าจะพังไม่เป็นท่าไปซะแล้วนะครับ ก็เหมือนกับที่นิพิฏฐ์อินทรสมบัติ อดีตรองหัวหน้าพรรคที่เพิ่งจะย้ายรังไปอยู่กับลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ที่ระบุเอาไว้นั่นแหละครับบอกว่าแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของป๋าดันเนี่ยจากเดิมเป็นเบอร์หนึ่ง กลับจะต้องไปเป็นเบอร์สองและอาจจะถึงเบอร์สามด้วยซ้ำไปของการรวมกับทสทนะครับ บันทึกต่อมาครับถึงแม้ว่าล่าสุดเนี่ยนะครับสนธิรัตน์จะยืนยันว่าสร้างอนาคตไทยยังไปต่อในทางการเมืองไม่มีแพ้แตกและดีลรวมพรรคคืบหน้าซึ่งกระแสก็มองไปที่พรรคชาติพัฒนากล้า ในบางเหียนของกรจติกาวนิชและก็สุวัฒน์ลิปตพัลลภนะครับซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะว่าอุปสรรคเป็นอย่างเดียวกับกรณีของไทยสร้างไทยนั่นแหละครับ คือการเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเบอร์ไหนซึ่งถ้าหากว่ามาควบรวมก็ต้องรั้งอยู่ในอันดับสองหรือไม่ก็สามยอมรับได้หรือเปล่านะครับ และที่สำคัญเนี่ยนะครับถ้าหากว่ารวมแล้วจะชื่อว่าอะไร ชื่อว่าชาติพัฒนากล้าสร้างอนาคต ถ้าชื่อแบบนี้เนี่ยมันก็คงจะดีเหมือนกันนะครับแต่แหมยาวเฟื้อยดีแท้เลยเจ้าประคุณเอ้ย บันทึกต่อมาครับหันมาส่องดูความเคลื่อนไหวในแวดวงหมาตากันบ้างนะครับโดยเฉพาะกรณีของชัยณัฐกรชัยานันท์หรือว่าตู้ห่าว ซึ่งมีพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเป็นโต้โผในช่วงนี้เนี่ยนะครับ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เนี่ยบอกว่าผลการสอบสวนขยายผลคืบหน้าไปแล้วกว่าร้อยละเก้าสิบที่สำคัญคือไม่มีความผิดอาชญากรรมข้ามชาติด้วยนะครับ งานนี้ก็คงจะ ทำให้เสี่ยอ่างอย่างชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เนี่ยอาจจะต้องออกอาการควันออกหูอีกแน่ๆนะครับ แต่ที่ชาวบ้านเขาอยากจะรู้กันอย่างมากเนี่ยคือว่าชื่อของเพื่อนร่วมรุ่นบิ๊กโจ๊กที่เป็นนายพล แล้วก็มีข่าวว่าไปเอี่ยวกับกลุ่มธุรกิจคนจีนสีเทาที่โดนปูดออกมาเนี่ยนะครับจนป่านนี้เนี่ยยังไม่มีการเปิดเผยเลยนะครับว่าชื่ออะไร เลยทำให้บรรดาขาเมาส์เนี่ยเขาคิดกันไปไกลว่าจะมีการเป่าหรือว่ามีการเคลียร์ให้เรื่องเนี่ยมันเงียบหายไปหรือเปล่านะครับ บันทึกต่อมาครับแวดวงสีกากีนี่ยังไม่หมดข่าวฉาวนะครับเพราะว่ายังมีเรื่องของการทุจริตการสอบในสิบในพื้นที่ตำรวจภูธรภาคเก้าแล้วก็ล่าสุดครับพบการทุจริตการสอบตำรวจฝ่ายอำนวยการสังกัดกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าเข้าไปอีกนะครับ นี่แหละครับเชื่อว่ายิ่งคุยเข้าไปเท่าไหร่เนี่ยก็อาจจะเจองานงอกออกมาเท่านั้นแหละครับ งานนี้ต้องบอกว่าบิ๊กเด่นอย่างพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสซึ่งเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเจอพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งเดิมเนี่ยโงเห้งของผบตรก็เป็นแนววิชาการแล้วก็การบริหารอยู่แล้วไม่ใช่แนวพระบูอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าไปไปมากลับต้องมาเผชิญกับสารพัดเรื่องที่ต้องออกแรงอย่างหนักเลยทีเดียวก็ถือว่าเป็นหินรองทอง ให้กับบิ๊กเด่นกันแล้วกันนะครับ บันทึกต่อมาครับวกกลับมาสู่การเมืองกันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเพิ่งจะเคยเจอ ในช่วงใกล้เลือกตั้งซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่นับญาติกันอยู่แล้วนะครับต่างพรรคต่างขวนขวายหาเสียงหาคะแนนกัน แต่พิธาลิ้มเจริญรัตน์ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลเนี่ยกลับกระโดดเกาะพรรคเพื่อไทยซะอย่างนั้นเลยครับ โดยอ้างบอกว่าเป็นพรรคที่มีความเป็นประชาธิปไตยด้วยกันมีความสัมพันธ์อันดีกันมาตลอดตั้งแต่อดีต ปัจจุบันและก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยเมื่อเราเริ่มแถลงนโยบายก็มีหลายเรื่องที่เห็นตรงกัน ถ้าเราเป็นรัฐบาลร่วมกันก็สามารถแบ่งงานกันทำได้และทำงานไปในทิศทางเดียวกันได้ เรียกว่าเป็นมิติใหม่ในแวดวงการเมืองเลยทีเดียวนะครับ บันทึกต่อมาครับที่สำคัญเนี่ยสงสัยอย่างนี้ครับ สงสัยว่าพรรคเพื่อไทยจะแลนสไลด์จริงหรือเปล่าก็เลยต้องรีบโหนไว้ก่อนรีบโดดเกาะกันเลยทีเดียวเพราะว่าก้าวไกลก็คงรู้ตัวแล้วครับว่ายามนี้ไม่ต่างไปจากหมาหัวเน่าสักเท่าไหร่นะครับไม่มีใครเขาอยากจะจับมือด้วยหลังจากที่เปิดนโยบายออกมาว่า จะแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองแล้วก็ล่าสุดในนโยบายปฏิรูปข้าราชการนะครับโดยเฉพาะเรื่องของตำรวจที่จะไปทวงทรงผมเข้าคืนมาเนี่ยรวมทั้งการให้สภาผู้แทนราษฎรแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย พิธาเคยสอบถามเพื่อไทยเขาหรือเปล่าครับ โดยเฉพาะในเหนือดูไบว่าจะเอาด้วยหรือเปล่าที่สำคัญเนี่ยถ้าหากว่าจับมือกันจริงๆก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่า รังสิมันต์โรมท่านผู้แทนที่ชอบชำแหละเรื่องตั๋วช้างเนี่ยหากย้อนไปในอดีต กรณีของพลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาพงศ์อดีตผบตรจะเรียกว่าตั๋วอะไรดีล่ะครับ และอย่างนี้ท่านโรมเนี่ยจะกลืนน้ำลายตัวเองไหมครับในการจับไม้จับมือกับพรรคเพื่อไทยจะทำได้ยังไงล่ะครับ